ยายเข้าไปเขาเลือกแล้วยาย
เอาที่ใส่ได้นะครับ อันไหนใส่ไม่ได้
เอากันแล้วยาย
ไม่ต้องเอาไปนะจ๊ะ
ยายลุงไม่เอาเหรอ ไอ้หนูมาเนี่ยมา
โอ้โห
ครับนี่ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับ
ไม่ต้องดันครับ ไม่ต้องดันเดี๋ยวข้างหน้าล้มครับ
นะครับ ช่องท่าเรือstation แล้วก็มูลนิธิไทยรักไทยนะครับผมขอขอบคุณนะครับที่ ให้ผมมานะครับผม นี่นะครับก็ นะครับชาวบ้านนะครับผมจาก บ้านดอนชัยบุรีนะครับผมมา เอาเสื้อผ้ากันนะครับผม พวกเราตั้งใจกันนะครับผม นี่นะครับ อันนี้คือคนไทยบางส่วนนะครับที่มาจากมูลนิธิด้วยนะครับ
ทีมงาน
ครับ นี่นะครับ
ระหว่างรอนะครับใครที่ใส่ได้ หยิบไปนะครับ ใส่ไม่ได้ไม่ต้องหยิบไปนะครับแต่ให้เพื่อน
ไหม ถ่ายไม่เกิน3 นาทีนะ วิดีโอถ่ายได้ไม่เกิน3 นาที
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมวัดบ้านดอนชัยบุรีนะครับส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ นี่นะครับ ครับก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ